กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกครับ โออิตาตีนิด้านะครับ เสมอกับทางด้านคาชิมะแอตเลอร์ไป สาม ประตูต่อ สาม ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับ เอฟ ซี โตเกียวครับ เสมอกับจูบิโลอิวาตะไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศสนะครับ บาสเตียเอาชนะทางด้าน ยู เอส แอล ดัตแคทไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ลียงเอาชนะทางด้านเลออาร์ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ นองซี่เอาชนะทางด้านปารีส เอฟ ซี ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ นีมพ่ายกับทางด้านโอแซไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง นีออครับเสมอกับโซโซไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โอ เอฟ ซี ครับพ่ายกับทางด้านเกนนอมบอมฟูดไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เทาวัน อู เอส ครับเสมอกับอายักซิโอไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ลอดเด็กเสมอกับเกงกองไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ตูลูสครับเอาชนะด้านอาเมียงไป หก ประตูต่อ ศูนย์ และวาลองเซียนครับเสมอกับกองไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนะครับ อุซานฮุนไดครับเอาชนะด้านการท่าเรือ เอฟ ซี ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ วิสเซลโกเบนะครับเสมอใน เก้าสิบ นาทีกับวิกตอเรียเมลเบิร์นวิกตอเรียนะครับไป สาม ประตูต่อ สาม ต้องตัดสินอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ซึ่งทางด้านวิสเซลโกเบนะครับมาได้ประตูชัยนะครับในช่วงต่อเวลาครับเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อ สาม คู่ถัดมาครับเดกูครับเสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดใน เก้าสิบ นาทีนะครับไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ต้องตัดสินด้วยการต่อเวลาออกไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ซึ่งใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับทั้งเดกูและก็บุรีรัมย์นะครับมายิงประตูได้นะครับก็เสมอกันไปนะครับในช่วงต่อเวลาอีก หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ต้องตัดสินด้วยการโดนลูกที่จุดโทษนะครับ ซึ่งเป็นเดกู เอฟ ซี นะครับเอาชนะทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อ สอง ส่วนอีกคู่หนึ่งครับยาชุนยาไทยนะครับ คู่นี้ครับเลื่อนการแข่งขันนะครับ คู่ถัดมาครับอันทาวรครับเสมอใน เก้าสิบ นาทีนะครับ กับทางด้านของอันจาอิสนะครับไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับต่อเวลาก็ยังเสมอกันนะครับ ต้องตัดสินด้วยการโดนลูกที่จุดโทษ ซึ่งเป็นทางด้านของ เอ่อ อันทาวรนะครับเอาชนะจุดโทษไป ห้า ประตูต่อ สี่ คู่ถัดมานะครับบานิยาตนะครับพ่ายกับทางด้านนาซาฟกาซินะครับไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง และคู่สุดท้ายนะครับอันซาจานะครับเสมอใน เก้าสิบ นาทีนะครับ กับทางด้านของอันซอล่านะครับไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับต้องต่อเวลาออกไปก็ยังเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับต้องตัดสินด้วยการดูลูกที่จุดโทษ ซึ่งเป็นทางด้านของอันซาจานะครับเอาชนะไปได้ หก ประตูต่อ ห้า ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลกันโชเซเรีย บี อิตาลีนะครับ เบชชาเสมอเบเวนโตไป สอง ประตูต่อ สอง โคโตเน่ครับเอาชนะด้านโฟซิโนเน่ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ วิเซนซ่าครับพ่ายให้กับทางด้านของปาม่าไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ซินตาเดล่าเสมอเรจิน่าไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ โคโมเสมอกับเตนาน่าไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โกเซนซ่านะครับเสมอกับเลเช่ไป สอง ประตูต่อ สอง อเล็กซานเดรียนะครับพ่ายกับทางด้านมอนซ่าไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษนะครับ เชฟเวนเดย์ครับเสมอเอ็กลิงตันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คูอเล็กซานดราพ่ายกับทางด้านวีแกนไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ชาลตันนะครับเอาชนะทางด้านจีนิงแฮมไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ พีมัตนะครับเอาชนะทางด้านพอร์ตสมัตไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ รอตเทอร์แฮมเอาชนะทางด้านลิงคอนไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ชูบิลลี่เอาชนะทางด้านมอร์แคมไป ห้า ประตูต่อ ศูนย์ วีคอมเอาชนะทางด้านพีวูดไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ บอร์นมัธเสมอเรดดิ้งไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง บาร์ลี่เอาชนะด้านบริสตอลซิตี้ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ เบอร์มิงแฮมพ่ายกับทางด้านมิดเดิลสโบรไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง แบล็กเบิร์นเอาชนะด้านดาร์บี้เคาน์ตี้ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง และเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับเอาชนะด้านฟูแล่มไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพ่าย ให้กับทางด้านแอตเลติโกมาดริดคาบ้านตัวเองนะครับไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง รวมผล สอง นัดนะครับแอตเลติโกมาดริดได้ผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวม สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับ อาแยกอัมสเตอร์ดัมนะครับพ่ายกับทางด้านของเบนฟิก้าไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง รวมผล สอง นัดนะครับเบนฟิก้าได้ผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวม สาม ประตูต่อ สอง โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์ไปยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูแลชอบใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ